สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ In-house Training Sale by A นะคะ ตอนนี้อยู่ที่งาน Staff Party 800 คนจี๊บจี๊บในธีม Carnival ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไป ตอนนี้อยู่กับผู้จัดของเราคุณเน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศในธีม Carnival ของเรามีอะไรบ้างคะ นอกจาก backdrop ตรงนี้
ก็มีบูธเกมครับ
ค่ะ พูดไปด้วยเดินไปด้วยเลยค่ะพาชม
มี นู่น ตู้กี้
ตู้กี้ ตุ๊กตา
แล้วก็บิงโก
บิงโก
บิงโกแบบ carnival ครับ แล้วก็มีโยนห่วง
โยนห่วง
เราก็จะจัดธีมให้ตามรูปแบบของธีมงาน
แล้วแต่ลูกค้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
มี photo booth ครับ
อ๋อ photo booth
ก็ถ่ายรูป
มี พ็อปให้เนาะ
ใช่ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็รับรูปได้เลย
อ๋อแล้วก็สามารถเข้ามือถือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
โอ้ ว้าวโอเค
3 2 1ใช่ ใช่ ใช่ และนี่คือการเปิดงานครับ CDG Staff Party 2025 อย่างเป็นทางการ